เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะครับ
ไม่แล้วนานยังที่แกม
แม่แม่ไป
ติดนานยังครับ
ไปทั้งหมดแล้วอ่ะ
ประมาณกี่นาทีแล้วแม่ แม่แม่เข้าไปตอนกี่โมงห้าโมง
ใช่อ่ะ
นี่นะ
นิ่งแล้ว
น้องสาวบอกว่าเดินมาไหน
ก็คือเขานอนอยู่
เขาเล่น
เดินอยู่ตอนไหนแล้ว
ล่าสุดก็ตอนที่บอก กินข้าวไว้พ่อไม่พ่อไม่พ่อก็เลยเดินไปนอนแล้วพี่ไปจะไปขายน้ำห้าโมง
ห้าโมงครึ่ง
เจอตอนห้าเจอตอนกี่โมงนะ
ประมาณห้าโมงครึ่งกว่านิดๆหน่อยๆนี่แหละ
เดิน
แต่ดูแล้ว
น่าจะนานแล้ว
ถ้าไปดูก็ไปแน่นอน นี่หายใจอยู่
หายใจอยู่ดิอย่าไปพูดว่าไม่หายใจดิ <laughs>